วันนี้พี่กี้ไลฟ์เร็วจัง พี่กี้ไลฟ์กับนักเรียนค่ะน้องจ้อม จะให้นักเรียนเนี่ยมาฝึกซ้อมนะคะ ขอบคุณพี่มาลีมากๆ ใครไม่ได้ทักขออภัยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะคุณป้าสำอางบอกน้องลูกเกดผ่านนะคะ เพื่อนชมบอกน่ารักมากเลย ป้าต่าย ป้าต่ายมาชมนะคะ ขอบคุณมากๆ พี่มาลีให้ของขวัญเต็มเลย ขอบคุณค่ะ ท่านต่อไปนักเรียนท่านต่อไปเชิญนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่งงว่าพี่กี้มาตอนนี้เพราะอะไรนะคะ วันนี้มาซ้อมกับนักเรียนนะคะ ให้เขาได้ฝึกช่องเล็กกันจะได้คุ้นเคยนะคะ ว่ามันไม่ได้ยากกดไลฟ์นะอ่ะน้องลูกเกดผ่านแล้วหนึ่งผ่านแล้วหนึ่งโอเคปรบมือ นะคะ อ่ะจูจุ๊บมาแล้ว จูจุ๊บต้องกดขอเข้านะคะ กดขอเข้าน้องขอทีละคนนะคะอ่ะขอทีละคนจะได้ไม่แย่งเสียงกันนะ
โอ้ยถือกล้องสวัสดีไม่ได้ สวัสดีค่ะ
มาแล้วปรบ
ได้ยินไหมคะ
อ่ะขอแนะนำเพื่อนๆนะคะ นักเรียนคนที่สองของพี่กี้นะคะ น้องจูจุ๊บนะคะ ในวงเล็บเป็นมนุษย์แม่ เพราะว่ามีลูกชายน่ารักมากเลยอ่ะจูจุ๊บแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ขอบคุณ อ่าจูจุ๊บนะคะ เป็นมนุษย์แม่แล้วก็มนุษย์แม่บ้านนะคะอ่าดูแลลูกแล้วก็ สามีให้เงินเดือนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่กี้ที่ชวนมาเล่น TikTok นะคะ เพราะว่าเราถึงแม้เราก็จะเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านเลี้ยงลูก เราก็ต้องอัปเดต อัปเดตเทคโนโลยีหรืออัปเดตวงการสื่อต่างๆ ให้ทันกับยุคใหม่ยุคโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะไม่งั้นเราก็จะเป็นมนุษย์แม่ที่ล้าหลัง ก็ไม่ทันสมัย เพราะว่ายุคมันเปลี่ยนไปอะค่ะ ยิ่งมีลูกนะคะ ยิ่งต้องใส่ใจพวก เอ่อวิวัฒนาการหรือหรือยุคใหม่ๆที่เกิดขึ้นมา มาอ่าอ่าใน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 ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณพี่กี้นะมากๆเลยอะค่ะ ที่เอ่อให้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ TikTok อะค่ะ นี่ก็เริ่มหลงเสน่ห์กับ TikTok แล้วเพราะว่าได้เพื่อนใหม่ ใน TikTok เริ่มเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้คิดว่าน่าจะได้รับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการไลฟ์สดก็คงอาจจะอาจจะยังกลัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คงยังไม่กล้าที่จะคุยหรือกล้าที่จะพูดแต่ก็ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ต้องพัฒนาตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากค่ะ ขอบคุณพี่กี้มากๆมากๆเลยค่ะ ได้ข้อมูลจาก TikTok เยอะมากเลยค่ะ
ยินดีมากๆเลย เพื่อนๆดูสิน้องจูจูบอกว่าไม่กล้าไลฟ์อ่ะดูทรงแล้วเนี่ยผ่านแน่นอนใช่ไหมคะ พูดเก่งจริงๆเป็นคนพูดเก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้จูจูตอนแรกเข้ามาแล้วก็หัดเล่นตอนนี้เก่งแล้วนะ เพื่อนเยอะแล้วนะคะอ่าเพื่อนเยอะแล้วขนาดเป็น
แต่ยังไม่ถึงคน
มนุษย์แม่บ้านจูจุ๊บเอาเวลาไหนมาทำคลิปคะตอนนี้ตอนนี้แบ่งเวลายังไง
ก็ เร็วขึ้นเนาะจะตื่นปกติเนี่ยต้องตื่นประมาณตีห้าต้องมาเตรียมกับข้าวให้ลูกให้สามีแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน แต่เปลี่ยนการตื่นใหม่ก็เป็นตีสี่ อ่าตีสี่นี้ตีสี่นี้จูต้องมานั่งณปัจจุบันตอนนี้เมื่อก่อนนี้คือตีสี่นี้ต้องมานั่งเรียนรู้
โอ้
เรียนรู้กับเอ่ออะไรนะเรียนกับพี่กี้แล้วฟังฟังไม่ทันใช่ไหมคะก็มาฟังย้อนหลังตอนตีสี่ พอเสร็จแล้วปุ๊บพอเริ่มมีเพื่อนมาทักเรื่องคลิปอะไรเงี้ยมานั่งตอบคำตอบ
โอ้
ตอบคำถาม
คอมเมนต์
กับเพื่อนๆตอนตีสี่อะค่ะ
อืม
คือตอบตอบคือพี่ครูพี่กี้บอกว่าให้ใส่ใจเวลาเขาคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จูจูก็ต้องตอบทุกคอมเมนต์ในช่วงตีสี่แล้วก็ อ่าเนี่ยช่วงเนี้ยคือทำการบ้านตอนตีสี่พอ พอตีห้าก็เริ่มทำส่วนตัวแล้วค่ะทำเริ่มทำกับข้าวทำความสะอาดเตรียมให้กับสามีกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ถ้าทำคลิปนี้ ช่วงลูกหลับ อ่า
อืม
ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยลูกหลับตอนเนี้ยสบายก็ก็คือเข้ามาไลฟ์กับพี่กี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่าลูกลูกหลับ
คือพี่กี้เลือกเวลาเนี้ยจะบอกว่าเพราะจูจุ๊บเลย
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
เพราะว่าน้องบอกว่าลูกหลับตอนนี้ค่ะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวอ่ะใครที่ไม่สะดวกอ่ะเดี๋ยวพี่กี้จะไปไลฟ์ให้อีกทีนึงนะ
ค่ะ
วันนี้ให้จูจุ๊บเขาไลฟ์ก่อนเนาะ เพราะว่าเนี่ยแล้วมนุษย์แม่เขาแบ่งเวลาได้ เพราะฉะนั้นคนไหนที่บอกไม่มีเวลาเนี่ยจูจุ๊บมีอ่ะจูจุ๊บโปรโมทช่องหน่อยค่ะ
ของจูจุ๊บก็จะเป็นจูจุ๊บแก่นแท้นะคะชื่อจูจุ๊บแก่นแท้เลยค่ะก็คือ ลูกชื่อแก่นแท้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกตอนแรกว่าจะเป็นแนวแบบว่าจูจุ๊บกับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรามาแบบว่าแบบ
อืม
เขาเรียกว่าเปิดตัวตนแบบเราคนเดียวเนี่ยจูคิดว่ามันช่องมันมันเหมือนช่องมันถูกการ อะไรนะโปรเหรอคะหรือว่าเขาเรียกอะไรนะครูพี่กี้
เปิดการมองเห็น
ถูกการมองเห็น มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงจะพัฒนาเรื่องของคลิปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
เอ่อการดูไลฟ์สดของเพื่อนเนี่ยค่ะทำให้ได้เพื่อนเยอะจริงๆค่ะเอ่อแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ที่ครูพี่กี้แนะนำอะค่ะดูไลฟ์เพื่อนแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับ
อืม อืม
เอ่อช่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เพื่อนเยอะ อืม
ใช่เลยก็คือฝากไว้เพื่อนๆสำหรับคนใหม่เนาะเคล็ดลับก็คือ ดูไลฟ์สดแล้วแสดงตัวตนของเรานะปฏิสัมพันธ์อย่างที่บอกทำให้คนรู้จักจูเยอะอย่างพี่ๆในห้องเมื่อกี้ พี่เอ็มก็มาให้กำลังใจบอกว่าพี่เอ็มนี่สามแสนผู้ติดตามนะ
โอ
TikTok สร้างตัวตน
้
ไม่ต้องกลัวค่ะเอ็มเป็นกำลังใจให้เห็นไหมคะเนี่ยสุดยอดเลยพี่ตามาให้กำลังใจนะคะสวัสดีครูพี่กี้นะคะพี่ตาแล้วก็พี่ตุ๊กนะคะ
อืม ค่ะ ฝากติดตามด้วย
เห็นไหมอย่าลืมติดตามน้องจูจุ๊บนะคะจูจุ๊บมีคลิปดีๆเรื่องสุขภาพเรื่องการเลี้ยงลูกแล้วก็เรื่องกำลังใจต่างๆนานานะชื่อช่องอีกทีลูก
ค่ะ ค่ะ จูจุ๊บแก่นแท้ค่ะ
อ่าจูจุ๊บแก่นแท้นะคะ
อืม
ก็ฝากไว้สำหรับคนที่มีเด็กเล็กนะคะ
ค่ะ
TikTok อาจจะปิดการมองเห็นนะพี่กี้ก็เป็นห่วงน้อง แต่ว่า ดูทำคลิปกับลูกได้ แต่ว่ามีคุณแม่ด้วยเนาะจูเนาะแต่อยากให้น้องจูน่ะออกมาแสดงตัวตนสร้างแบรนด์ตัวเองให้คนรู้จัก
ค่ะ
แล้วเราเอาลูกน่ะ น้องคือคนเด่นต้องเป็นคุณแม่น่ะพี่กี้มองแบบนั้นเนาะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มีเพื่อนเท่าไหร่แล้ว
เกือบจะห้าร้อยแล้วอะค่ะ
โอ้ยเร็วมากเร็วมาก
อืม <laughs>
อืม
ทำ ทำวันละนิดวันละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ไม่ธรรมดาเลยเดี๋ยวก็มีปุ่มไลฟ์แล้วบางทีอาจจะได้เร็วด้วยซ้ำนะอืม
ค่ะค่ะขอบคุณครูพี่กี้มากขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะอย่าลืมเข้าไปติดติดตามนะคะ
อ่ะ ติดตามช่องน้องจุ๊บๆนะคะโอเคโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
เยี่ยมเลยค่ะ อ่า ซ้อมไปสองแล้วนะคะซ้อมไปสองแล้วขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณมากนะ